สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ โอ ฟอร์ด นะครับในช่องทาง YouTube โอ ฟอร์ด เช่นเดียวกันนะครับนะฮะผมนะครับประจำอยู่ที่สาขา Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับนะฮะ อยู่ในตัวเมืองจังหวัดนะครับวันนี้ก็มีรถกระบะ Ford สี่ ประตูนะครับมาแนะนำลูกค้านะครับ รุ่นนี้นะครับเอ่อเป็นรุ่น XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับราคาที่จำหน่ายนะฮะสำหรับรุ่นนี้คือ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับนะฮะ สำหรับรุ่นนี้ก็คือเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะฮะส่วนแรงบิดเนี่ยให้กำลังแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันนะครับนะไปชมกันเลยครับว่าคันนี้มีแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างครับ ครับสำหรับด้านหน้านะครับคันนี้นะครับบนฝากระโปรงนะฮะก็มีการตกแต่งเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับเป็นสีดำด้านนะครับซึ่งมันจะตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ พร้อมกับถัดลงมาใช้ด้านล่างนะครับอันนี้เราเปลี่ยนตัว ตัวตะแกรงหรือว่ากระจังหน้าคำว่า Ford นะครับ ที่เป็น ทรงรังผึ้งนะครับลักษณะนี้นะครับอันนี้คือเป็นตัวรังผึ้งนะครับ พร้อมกับตัวอักษร Ford นะครับสีขาวตัดสีดำด้านนะครับ ในส่วนของตัวหนังสือเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเลือกสีได้นะครับ โอเค ถัดมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับสังเกตโปรเจคเตอร์คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ประโยชน์ของไฟโปรเจคเตอร์คือให้แสงส่องสว่างนะครับเนียนบนท้องถนนนะครับคือจะไม่มีแสงไฟที่แตกเป็นเป็นลาย งานนะครับตัวนี้มองชัดเจนนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับอันนี้ก็คือติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะครับประโยชน์ของมันก็คือนะฮะช่วยส่องแสงบริเวณไหล่ถนนนะครับ ให้เรามองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างนะครับว่า เรามีการใส่ล้อแบบไหนนะครับ สำหรับล้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นลาย หยดน้ำนะครับซึ่งมันเป็นลายยอดฮิตมากเลยสำหรับตัวนี้นะฮะ ส่วนยางรถยนต์ที่ให้ก็จะเป็น แม็กซิสนะฮะ เอ ที เจ็ดร้อยนะครับตัวนี้ ยางตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าเป็นยาง all terrain นะครับสามารถวิ่งบน ถนนดำก็ได้หรือว่าถนนขรุขระก็ได้นะครับตัวนี้ ถัดมาด้านบนนะครับ จะเป็น คิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับ ซึ่งตัวการติดตั้งของเรานะครับ ต้องบอกก่อนนะว่างานของเราเนียนและเนียบมากนะครับดูจากรอยซิลิโคนนะครับวันนี้นะฮะ ซิลิโคนเราจะเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราติดตั้งอย่างแน่นหนานะครับ ถัดมาด้านข้างครับนะฮะอันนี้จะเป็นกระจกมองข้างสีดำเงาแบบมีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับอันนี้คือเป็นสเปคของรุ่น XLT เลยนะครับก็มีไฟเลี้ยวนะฮะมองชัดเจนขึ้นนะครับขณะที่เราเปิดไฟเลี้ยวรถที่มาจากด้านข้างนะครับตัวนี้ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกเป็นสี่ประตูเรามีการติดตั้งฟิล์มนะครับตัวนี้ ฟิล์มที่ให้จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับนะฮะเซรามิกนะฮะก็คือ ประโยชน์ของมันคือถ้าเกิดเราอยู่ด้านในนะครับจะมองออกมาจากข้างนอกเนี่ยเห็นแบบชัดเจนนะฮะแต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ข้างนอกมองเข้าไปข้างในนะครับจะมองแบบไม่ค่อยเห็นนะครับออกจางๆนิดนึงส่วนตัวนี้เราติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้านะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับ ชุด roll bar นะครับหลังนะฮะ Outlander นะครับตัวนี้นะฮะก็เป็น roll bar ที่เราใช้ในรถกระบะฟอร์ดส่วนใหญ่นะครับนะฮะเป็นเหล็กเป็น roll bar ที่มีขนาดใหญ่และมาตรฐานเลยทีเดียวนะฮะ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะฮะตัวกันชนหลังนะครับอันนี้เป็น standard จากโรงงานนะครับซึ่งกันชนตัวนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับทั้งหมดสี่จุดนะครับ อันนี้คือตัวเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งหมดสี่จุดนะฮะ ในหน้าจอของรถนะครับจะมีบอกตำแหน่งระยะนะฮะ การถอยหลังให้ให้เห็นด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ มาดูในห้องโดยสารนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับรุ่น XLT นะฮะภายในห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ อันนี้คือเบาะหนังแท้จากโรงงาน เป็นเป็นหนังเอ่อเย็บด้วยด้ายดำนะฮะ มาตรฐานโรงงานเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะตัวนี้ไฮไลท์คือหน้าจอของเราเป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับแปดนิ้วนะฮะ รองรับ พวกเอ่อ Apple CarPlay Android นะฮะก็สามารถที่จะเอาหน้าจอในมือถือเราใส่เข้าไปได้ เอ่อในหน้าจอของตัวเครื่องเล่นของเขาเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นระบบแอร์นะฮะ แอร์ระบบเป็น manual นะครับแล้วก็ระบบเกียร์นะครับนะฮะ ตัวนี้หก speed นะครับ มาดูระบบพวงมาลัยครับ พวงมาลัยนะฮะในตัวนี้ก็จะมี multifunction นะครับหรือว่าสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับรองรับบลูทูธนะครับนะฮะสามารถรับสายหรือว่าโทรออกนะเข้าลิงก์กับตัวเครื่องเล่นได้เลยนะครับที่เป็นหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ระบบ Cruise Control นะครับตัวนี้นะฮะล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับระบบนี้นะฮะ จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือลดอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่แบบทางไกลนะครับนะฮะ โอเคนะฮะ ก็ ต้องบอกอีกทีนะครับว่าตัวนี้มันเป็นกระบะ Ford Ranger XLT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอย่างที่บอกนะฮะราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ กระบะ Ford นะครับสามารถติดต่อได้มาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับผมโอฟอร์ดนะครับหรือจะ add ID Line นะครับ เอ็น อี ดับเบิลยู โอ หนึ่ง เก้า สอง นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจแคมเปญนะครับก็โทรเข้ามานะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับ นี่นะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับลูกค้านะครับวันนี้ก็ฝากกดติดตามในช่องทาง YouTube โอฟอร์ดปทุมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ